หลังจากซื้อวัตถุดิบเสร็จแล้วหลินเว่ยเว่ยก็พาบัณฑิตที่แสนจะสะดุดตากลุ่มนี้กลับบ้านเช่าด้วยความภาคภูมิใจอารมณ์ประมาณว่าเดินเชิดหน้าหลังตั้งตรงไม่ต้องเอ่ยเลยว่ามันดูมีความเปล่งประกายมากเพียงใด สาเหตุที่ทำให้สะดุดตาไม่เพียงแต่รูปร่างหน้าตาและบุคลิกของบัณฑิตเหล่านี้แต่ยังเป็นเพราะวัตถุดิบที่ถือจนเต็มสองมือของพวกเขาอีกด้วยความงามที่เปล่งประกายและความเป็นปัญญาชนจึงดูมีความติดดินแฝงเข้ามาทันที หยานจิงอยู่ก็ตามกลับมาที่บ้านเช่าเมื่อได้สนทนากับเจียงโม่หานแล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนได้สนทนากับผู้อาวุโสที่มากวิชาความรู้คล้ายว่าฟังปราชญ์เอ่ยเพียงชั่วระยะก็เหมือนได้อ่านตำรานับสิบปีหยานจิงอยู่ยากที่จะทำใจจากไป โดยเฉพาะกลิ่นหอมหวนที่ลอยมาจากห้องครัวมันช่างเย้ายวนจนเหมือนมัดสองขาเอาไว้คำสั่งสอนของครอบครัวและกฎมารยาทบอกเขาว่าควรบอกลาได้แล้วแต่ภายในใจของเขาเหมือนมีมือเข้ามาจับไว้จนแน่น ตอนที่เขากำลังต่อสู้ดิ้นรนกับจิตใจอย่างหนักท้ายที่สุดเขาก็กัดฟันเลือกที่จะอำลาออกมาแต่โดนหลินจือเหยียนชวนให้อยู่ต่อจะอยู่หรือจะไปในเวลานี้เหมือนมีคนกำลังเล่นกับจิตใจเขาไปมาไม่หยุด จะไปได้อย่างไรอาหารก็เสร็จหมดแล้วหากท่านก้าวเท้าออกไปก็ไม่เท่าเป็นการตบหน้าพวกเราหรือทำไมอาหารของพวกเราไม่เข้าตาคุณชายหยานเลยสิท่าหลินเว่ยเว่ยยกอาหารที่ทำเสร็จแล้วเข้ามาพวกบัณฑิตที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่ก็รีบลุกขึ้นเพื่อขยับเก้าอี้เข้ามา จากนั้นวางตะเกียบวางถ้วยชาม มะไม่ใช่อย่างนั้นหยานจิงอยู่มองปลากระรอกทอดราดซอสเปรี้ยวหวานที่ดูน่าอร่อยมันดูเย้ายวนยิ่งกว่าของที่เคยกินในเมืองหลวงเท้าจึงขยับไม่ไหวกว่าเดิมแต่ว่าเขาเพิ่งเจอกับคนพวกนี้ยังไม่ถึงวันและยังมาพร้อมมือเปล่าหากไม่ยอมจากไปแล้วท่านพ่อรู้เรื่องนี้เข้าก็จะต้องหยิบไม้มาโบยเขาอย่างแน่นอนมารยาทที่เรียนมาในช่วงหลายปีนี้หายเข้าท้องสุนัขไปหมดแล้วหรือ ไม่ใช่ก็ดีคนบ้านป่าบ้านเขาอย่างพวกเราไม่พูดอะไรจอมปลอมเหล่านั้นเทียบเชิญหรือจะสู้พรหมลิขิตวันนี้คุณชายหยานได้มานั่งกับพวกเราจะต้องเป็นเพราะมีวาสนาต่อกันมาเถิดเพื่อวาสนาในวันนี้พวกเรามาดื่มกันหลินเว่ยเว่ยหยิบสุราองุ่นออกมาครึ่งเดือนต่อจากนี้เหล่าบัณฑิตอาจจะต้องสอบระดับเยเวียนซื่อ หยานจิงอยู่ถูกเมิ่งจิงหงจับตัวให้มานั่งเก้าอี้หลินจือเหยียนและหลิวจงเทียนวิ่งไปยกอาหารที่เหลือในครัวออกมา ส่วนอย่างยี่หรานที่กินยาและได้นอนไปหนึ่งงีบก็มีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นเขาช่วยรินสุราองุ่นให้ทุกคน หลินเว่ยเว่ยช่วยเปลี่ยนสุราเป็นน้ำผลไม้ให้เขาแทนดื่มยาแล้วจะดื่มสุราไม่ได้ ต่อจากนั้นทุกคนก็เริ่มชนจอกสุราและดื่มจนหมดจอกในคราเดียวสุราองุ่นทั้งหวานกลมกล่อมและยังมีกลิ่นหอมของผลไม้กอบกับอาหารแสนโอชบนโต๊ะแล้วพวกบัณฑิตที่เคยเคร่งเครียดกับการสอบเมื่อครู่ก็เริ่มปล่อยวางพวกเขากินอย่างอร็ดอร่อยและยังเล่นท้าดื่มกันอีกด้วย หลินเว่ยเว่ยคีบไก่สามถ้วยให้เจียงโม่หานลองชิมสิว่ารสชาติเป็นอย่างไร เดิมทีไก่สามถ้วยเป็นอาหารท้องถิ่นของมณฑลเจียงซีต่อมาได้รับความนิยมในไต้หวันจนกลายเป็นอาหารขึ้นชื่ออย่างหนึ่งอาหารจานนี้ทำจากเนื้อส่วนน่องและปีกอไก่พอนำมาหมักแล้วก็ทอดให้เหลืองทองจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสอีกสามถ้วยได้แก่สุราข้าวหนึ่งถ้วยน้ำมันหมูหนึ่งถ้วยและซอสถั่วเหลืองอีกหนึ่งถ้วยจึงได้ออกมาเป็นชื่อไก่สามถ้วย เจียงโม่หานลองชิมอย่างละเอียดแล้วจึงบรรยายให้นางฟังหวานและเค็มในความเค็มยังมีความสดใหม่เนื้อหอมรสชาติเข้มข้นรสชาติจะค่อยๆเด่นชัดหลังจากกินไปพักหนึ่งหลินเว่ยเว่ยฟังแล้วยิ้มหน้าบานทันที หยานจิงอยู่ก็พยักหน้าตามเนื้อสัมผัสนุ่มลิ้นยิ่งเคี้ยวยิ่งเพลินเยี่ยมยอดเยี่ยมหลินกูเหนียงต้องลำบากท่านแล้วจิงอยู่ขอดื่มคารวะแก่ท่านหนึ่งจอก